สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นำมาดูอินทผลัม ต้นที่ให้ผลผลิตปีที่สองครับ ต้นให้ผลผลิตมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่สองครับ มีอยู่สามรุ่นครับ อย่างที่ดู รุ่นแรกที่ออกจันทร์รุ่นแรกเรา ห่อไว้เรียบร้อยครับ ได้ประมาณ เกือบร้อยกว่าวันแล้วครับ อันนี้เป็นรุ่นสองครับ นุ่นจันทร์รุ่นสาม จันจันรุ่นแรกมีอยู่สามจันจันรุ่นสามมีอยู่สี่จันครับ เห็นมาดูสิ่งนี้ครับนี่ จันก็มี สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง นี่จันนี่ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่เราก็เอาไว้ก่อนครับ มีอยู่สิบกว่าจันครับ เรา ไว้ก่อนเรายังไม่ทันไม่ทันเรียก นี่ครับ อันนี้ก็สวยงามอยู่ครับ นู่นครับนุ่นจันจันจุดสามอีกจันหนึ่ง อันนี้จันอีกจันนั้นโอ้ไม่ไหวแล้ว มัน ยังไงดูนะ <laughs> มันจะล่วงหมดเลยครับ แล้วค่อยดูก่อนครับ นี่ครับ นู่นนี่ครับนุ่นนุ่นอีกหนึ่งจัน ชุดรุ่นแรก แล้วก็นั้น รุ่นสองติดต่อกันไปก็เป็นรุ่นสามครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ